สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านสมหวังชาแนลมาแล้วพี่น้องบ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมารับชมควายงามตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแกตลาดชมภูบุตรจังหวัดร้อยพี่น้องมื้อนี้มีแต่ควายงามพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งควายงามกันพี่น้องเนาะเข้ามาแล้วกันแล้วเข้ามารับชมแล้วอย่าลืมเด้อพี่น้องเนาะซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อพี่น้องเนาะราคาควายงามราคาควายเลี้ยงจะเป็นอย่างไรคอยรับชมกันนะพี่น้องมื้อนี้ผมสิเปิดราคาควายงามให้พี่น้องรับชมกันตลาดร้อยเอ็ดเป็นตลาดควายงามกันเนาะพี่น้องเนาะโอเคไปเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะ ควายกำลังเข้ามาพี่น้องอุ้ยควายยักษ์ตัวพี่น้องเนาะ ควายยักษ์ พ่อพันธุ์เดี๋ยวผมสิมาถ่ายทำอยู่พี่น้องใหญ่หลีพ่อพันธุ์ตัวนี้เดี๋ยวผมสิมาถ่ายทำ มาถ่ายทำเพิ่นใหญ่หลีพี่น้องเนาะ บ่ต่ำกว่าตัวละห้าหมื่นละตัวนี้พี่น้องเนาะเดี๋ยวผมสิมาถ่ายทำให้เดี๋ยวไปเปิดคลิปกับควายใหญ่ทางพี่พี่น้องเนาะ มา พ่อพันธุ์ได้ควายแคะมาสวัสดีครับพ่อพันธุ์ได้ควายแคะมาสายแคระพี่น้องสายแคระบ่เป็นควายแคระเด้ควายแคระเนาะควายน้อยนะพี่น้องเม็ดหนึ่งเนาะโดยประมาณเม็ดหนึ่งผู้น้อยบ่หรือแม่สาว
แปดแปดแปดสิบเส้น
แปดสิบเส้นพี่น้องแปดสิบเส้นเท่านี้เป็นแม่สาวหรือแม่หรือผู้น้อยเทิกหน่อยพี่น้องเป็นควายพ่อพันธุ์ได้เลยพี่น้องเป็นควายพ่อพันธุ์ใดสายแคระอุ้ยพี่น้อง แปดสิบเส้นเลยพี่น้องนี่เบิ้งแข้งเบิ้งขาเพิ่นพี่น้องควายงามสายแคระเพิ่นเอาไปเป็นพ่อพ่อพ่อขายพ่อพันธุ์สายแคระแห้งเตี้ยแห้งแพงเพิ่นว่าต้นโตได้เลยเนาะพ่อพันธุ์เนาะต้นโตได้เลยหน้าตาต้นโตเป็นพ่อคอกพ่อขายพ่อพันธุ์สายแคระได้เลยเปิดไว้ เท่าไหร่
เปิดเศร้าสอง
สองหมื่นสองพันสายแคระพี่น้องตะกอนนี่แพงกว่านี้เด้อพี่น้องควายแคระนี่สิแพงแต่ว่ามื้อนี้เอามาเปิดเบาๆสองหมื่นสองพันพ่อพันธุ์เพิ่นเปิดไว้เอ้าขออนุญาตเบอร์โทรพ่อพันธุ์เพิ่น
ศูนย์แปดสามสาม
ศูนย์แปดสามสาม
หกสี่ห้า
หกสี่ห้า
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่งพ่อพันธุ์จากสะโพนทรายร้อยเอ็ดเฮา ควายสายแคระมายืนใส่กับควายใหญ่เพิ่นปาดสมาเขินกันพี่น้อง
เกิน
ตัวนี้ตัวแคระตัวนั้นตัวโย่งใหญ่
ของแก่
ของผู้ใดผู้หลักตัวนั้น
ใครวันนี้ผม
โอ้ของหอยหมูป่ะอ่ะอันนี้มาเบิ่งควายงามพี่น้องอุ้ยพี่น้อง ปาดเผือกมื้อนี้มาประชดประชันควายเผือกกันพี่น้อง สี่เผือก ปาด สี่เผือกงามๆพี่น้องเนาะอันนี้คือควายงามทั้งหมดเลยพี่น้องมาผูกไว้อ่ากับหอยเอกเพิ่นนี่พี่น้องเนาะอ่ะมาสวัสดีหอยเอกก่อนสวัสดีครับ ห้อยเอกได้สายเขามาปาดเบิ่งเขาหน้าเขาเพิ่นหน้าตาตนโตมารอแต่ตัวนี้ สุดยอดควายหล่อแข้งขาบักพร้าวเพิ่นพี่น้องสายดังแน่นอนสายใดห้อยเอก
เพชรสยามครับ
เพชรสยามเบิ่งเขาเพิ่นเบิ่งกระบาลเพิ่นพี่น้อง เจ้าเพชรสยามสายเพิ่นเด้พี่น้องเนาะ นี่ต้นโตบ่ทันเต็มอะไรเนาะห้อยเอกเนาะเอาไปเติมเต็มเอาพี่น้องเนาะเปิดไว้
เหลือเป็นสี่ปัญหาครับอาจารย์
สี่หมื่นห้าพัน อนาคตพ่อพันธุ์สายเพชรสยามสูงอยู่ประมาณร้อย
ร้อยสามสิบเจ็ดครับ
ร้อยสามสิบเจ็ดเด้อพี่น้องเพิ่นวัดแล้วเรียบร้อยร้อยสามสิบเจ็ดเป็นพ่อขอกพ่อขายพ่อพันธุ์สายดังสายเพชรสยามเพิ่นเบิ่งตาเขาเพิ่นพี่น้องใจใหญ่ไปหน้าป้ายหน่อยตัวนี้พี่น้องสี่สิบห้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะ สุดยอดสุดยอด <laughs> เป็นได้ไหนหอยหมูได้มาจากตัวมันนี่ นี่แหละเนาะ โอ้ข้ามหอยอีกนี่แหละเนาะ
เดี๋ยวไปล้างแฟซ่าหน่อยมันก็หนังหนัง
ข้ามหอย <laughs> หนังก็งามขาวออกก็งามแต่ว่ามัน ใส่ได้เลยอัตลักษณ์มันใช้ได้เลยสุดยอดเลยหน้าตาตนโตเขาเพิ่นสุดยอดอ่ะมาขออนุญาตเบอร์โทรให้อีก
ศูนย์แปดศูนย์ครับอาจารย์
ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดห้าเจ็ด
ศูนย์ห้าเจ็ด
เจ็ดห้าเจ็ดครับ
เออเจ็ดห้าเจ็ด
เจ็ดเก้าสามเจ็ดครับอาจารย์
เจ็ดเก้าสามเจ็ดเอาไม้กันนะหอยหมู
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดห้าเจ็ด
เจ็ดห้าเจ็ด
เจ็ดเก้าสามเจ็ดครับ
เจ็ดเก้าสามเจ็ดอู้มาเบิ่งควายงามเพิ่นเปิดไว้สี่สิบห้าเด้อพี่น้องเด้อสี่สิบห้าเอาไปเป็นพ่อคอกพ่อค่ายพ่อพันธุ์อนาคตพ่อพันธุ์ได้พี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆมันครับผมของผู้ได้แน่สนั่นนี่
ขายหมดแล้วครับอาจารย์ผมล่ะ
เท่าไหร่เนี่ย
ขายเพิ่นสี่หมื่น
สี่เก้า สามห้าปาดหยัก ต้นไหนเท่าไหร่นี่
นี่ขายเช้าเก่าครับ
เศร้าเก้าปาด
เช้าหา
เศร้าห้าต้นนั้นเด้
สามหมื่นเจ็ดครับ
ขายไปแล้วบ่ปาดสามหมื่นเจ็ดพอพันผู้ใดบาทนี่
พอพันองเสียวงครับ
โอ้ของเสียองค์พอพันเสียองค์โอ้ตัวนี้ก็ขายพี่น้องเนาะ ควายงามเพิ่นก็ขายไปแล้วพี่น้องเสียดายควายงามเพิ่นพี่น้องบุ้ยควายงามอันนี้คือสายประกวดสายเผือกสายเท่าของห้อยเอกเพิ่นขายไปเพิ่นแล้วพี่น้องเอ้าของผู้ใดลงมาล่ะนี่ ของผู้ใดนี่ <laughs> โอ้นี่ลูกมัน นี่แม่มันนี่แม่มัน <laughs> ไปไป <laughs> อ่ะ อันนี้ของ ห้อยแหก ของห้อยแหกพันบักใหญ่ สูงอยู่พี่น้องสูงอยู่ร้อยหกสิบบวกลบเลยพี่น้องร้อย เกือบร้อยเจ็ดสิบเลยพี่น้องสูงอยู่ดีดำมืดเลยเป็นพ่อพันธุ์สายต่างเลยพี่น้องสายต่าง สายต่าง ถ้าควายบ้านเฮาก็เอิ้นควายนิโกล่ะแต่ว่าเขาเอิ้นว่าสายต่างผสมผสมมูล่ามาพี่น้องเนาะเป็นวัวควายควายผสมมูล่ามาขายจักบาทลูกตัวนี้ เจ็ดพันโอ้ยเอาเอาอีหล่ามันยานอย่างไปถอยถอยถอยมันยาน มันยานมันยานถอยถอยถอยห้อยเวทมันแล้วบ่
หมดอ่ะ
โอ้เบิดแล้วเบิดแล้ว
กำลังมาอาจารย์
หัวตามา มาสวัสดีหอย โต๊ะกันแล้วโต๊ะแข้งคือหยังนี่เปิดไปจังได
เก้าหมื่นเจ็ดครับ
เก้าหมื่นเจ็ดพันหอยแหกเพิ่นเปิดว่าโอ้ยฝนตกพี่น้องขออนุญาตกางห่ม เก้าหมื่นเจ็ดพันเกือบแสนพี่น้องเอ้ยพ่อพันธุ์บักใหญ่ผสมเนาะสายต่างเนาะผสมมูล่าแล้วพี่น้อง ได้อยู่ประมาณร้อยเกือบร้อยเจ็ดสิบร้อยเจ็ดสิบได้เลยร้อยเจ็ดสิบได้ความสูงเพิ่นพาจับมาเพิ่นว่าพาจับมาใหญ่อีหลีพี่น้องเบิ่งคักๆพี่น้องเนาะเบิ่งคักๆเก้าสิบเจ็ดเพิ่นเปิดไว้เก้าหมื่นกับเจ็ดพันได้พี่น้องเป็นควายใหญ่ควายยักษ์สายพอพันธุ์เพิ่นพี่น้องเนาะอันนั้นของพอพันธุ์สองสองเพิ่นเปิดไว้อันควายแคะเพิ่นแต่ว่าตัวนี้ควายยักษ์เพิ่นพี่น้องเนาะควายแคระกับควายยักษ์อยู่ด้วยกันเพิ่นว่าอันนั้นพอพันธุ์สายแคะอันนี้พอพันธุ์สายยักษ์ของหอยแหกสวัสดีครับเพิ่งมาป่ะครับ โอ้บ่ฝนตกเนาะ อ่ะโอเคมาหอยแหก เสร็จละหอยแหกมาขออนุญาตเบอร์โทร มาแล้วบ่ ย่างย่างว่าสัตว์บักใหญ่นี่แหละเนาะโอเคมาขออนุญาตห้อยแหกเพิ่น ขอเดี๋ยวขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นพี่น้องเนาะขออนุญาตเบอร์โทรกับห้อยแหกเพิ่น มา ห้อยแหกมาขออนุญาตเบอร์โทร โยโยหันก็ได้โยหันก็ได้อ่ะ ศูนย์หกสอง
สี่แปดห้า
สี่แปดห้า
สี่เก้าเจ็ดศูนย์
สี่เก้าเจ็ดศูนย์ โอ้เอากลางโฮมไปอยู่กับควายกันนะหรือมันสิตื่นสิทายลูกเอาบ่ตื่นออกไป เบิ่งควายห้อยแหกพี่น้องบักใหญ่พอพันพาจับมาเพิ่นว่าพาจับมาเก้าหมื่นกับ เจ็ดแสนอ่ะเก้าแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันพี่น้องเก้าหมื่นเจ็ดพันเพิ่นเปิดไว้พี่น้องบักใหญ่เลยพี่น้องอ่ะได้แล้วมาโอเคขอบคุณหลายๆมา โอเคโอเคเก้าหมื่นเจ็ดพันได้พี่น้องเพิ่นเปิดไว้อนาคตอ่ะเป็นสายพ่อพันธุ์ พาสายต่างมาแล้วเพิ่นว่าพาจับมาแล้วเพิ่นว่าพี่น้องเก้าหมื่นเจ็ดพันเพิ่นเปิดไว้มาเบิ่งพ่อพันธุ์อีกบักใหญ่พี่น้องตัวนี้มาขออนุญาตพ่อพันธุ์ใหญ่ดีพี่น้องเพิ่นควายใหญ่ผมว่าตัวนี้ก็บ่ต่ำกว่า หกหมื่นตัวนี้ได้พี่น้องโอ้มาแห้งฝนมาแห้งพี่น้องเนาะฝนมาหนักแล้วพี่น้องเนาะหนักแห้งพี่น้องเนาะเวียดมาต่อ เวียดมาต่อควายตัวนี้สูงอยู่ประมาณร้อย เจ็ดสิบได้เพิ่นเปิดไว้จังไดมาเบิ่งพี่น้องเนาะเพิ่นเข้าไปพุ่นอ่ะเพิ่นจูงไปแล้วพี่น้องเนาะ อ่ะเพิ่นจูงไป <laughs> อ่ะฝนตกพี่น้องเนาะฝนตก ฝนตกฝนตก <laughs> ห้อยหมูคือบ่มีลม ห้อยหมูคือมาคากแต่ตากฝน
ไอ้ยับไปอีกได้ อ๋อหมายถึงว่ามันไปตำรถเลย
<laughs> ย่านตามรถมอเตอร์ไซค์เพิ่น กันไว้
มันไกลกันโพดเขาจะว่าให้ ซื้อของ มันต้องอ้วนกันนี่
เปิดเพิ่นเปิดไว้เท่าใดก่อนนั่น
เปิดไปเจ็ดหมื่นห้า
เจ็ดสิบห้าเพิ่นเปิดไว้เจ็ดสิบห้า เจ็ดหมื่นห้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้องบักใหญ่เลยเป็นพ่อคอกพ่อขายพ่อพันธุ์
เขาเจ้าถาม
เปิดไว้เจ็ดห้า
ห้องเจ็ดห้าขายเจ็ดห้าโอ้
<laughs> บ่รถบ่บ่คือหอยหมูเนาะ โอเคโอเค โอเคอ่ะพี่น้องฝนตกแห้งแห้งพี่น้องมาแล้วมาแล้วฝนฝน ชมพูบุตรถล่มพี่น้อง น้องแกถล่มร้อยเอ็ด ถล่มเลยพี่น้องฝนมาบักไงเลยพี่น้องเนาะฝนมาบักแห้งเลยพี่น้องเนาะ โอ้พี่น้อง ต้องขอโทษขออภัยออกทายถ้ำบ่ทันใดเลยพี่น้องเนาะต้องขอโทษขออภัยในหอยเพิ่นก็บ่สะดวกพี่น้องเนาะต้องหลบฝนก่อนพี่น้องหลบฝนก่อน อ่ะหลบฝนก่อนพี่น้องเนาะหลบฝนแป๊บเดียวพี่น้องเนาะอ่ะถ้าฝนเศร้าผมก็สิพาพี่พาน้องออกเลาะออกชมมึงหานี่เพิ่งเปิดมาบ่กี่โตพี่น้องเนาะเป็นควายงาม อ่ะไป ทางห้อยเอกเพิ่นอยู่ทางพุ่นพี่น้องเนาะเป็นควายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์งามๆของเพิ่นพี่น้องอนาคตพ่อพันธุ์ตัวหนึง โอ้เสียดายแม่พันธุ์ตัวนี้ของหอยหมูเพิ่นขายไปพี่น้องเนาะเป็นพ่อพันธุ์บักไงอ่าแม่พันธุ์บักไงงามๆพี่น้องเนาะสามหมื่นกว่าเพิ่นเปิดไปนี่สามหมื่นเจ็ดเพิ่นเปิดอ่าเพิ่นขายไปพี่น้องขายไปเลยที่พี่น้องราคาขายไปเด้อพี่น้องบ่ฮู้เพิ่นสิขายต่อบ่บ่ฮู้ในหอยใดเพิ่นมาซื้อมันควายงามพี่น้องเนาะเป็นควายงามเพิ่นสายเผือกก็หลายพี่น้องสายเผือกสี่ตัว อุ้ยสุดยอดสุดยอดเลย เป็นควายงาม อ่าหอยเอกเพิ่นขายให้ทางใดบุผมลืมถามว่าขายไปทางใด อ่ะพี่น้องเนาะควายงาม ผมบ่สามารถจะไปเปิดราคาได้ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องยืนอยู่กับหม่อง ให้ชมควายงามไปซะก่อนพี่น้องเนาะให้ชมควายงามไปซะก่อน อ่ะพาเลาะพาชมเบิ่งบรรยากาศคนเข่าห่มพี่น้อง <laughs> คนเข่าห่มไปบ่ได้ หนาวบ่ลูก มาซื้อควายบ่ โอ้ได้ได้ละบ่ ฝนตกเนาะลูกเนาะมาถึงมือฝนตกเสียดาย <laughs> มาจากไสล่ะลูก โพนทองร้อยเอ็ดเฮาโอ้มาจากโพนทองร้อยเอ็ด ว่าพื้นโพนทองก็บ่เห็นพอเล็กจักเถื่อจักไปใส่พอเล็กโพนทองเฮา อยากได้ควายแม่หรือควายผู้ลูก ควายแม่ไปเลี้ยงโอ้เอาไปเลี้ยงโพนทองอ่ะมันหมานครับผม ฝนตกเด้อพี่น้อง อ่ะเครื่องมือผมจักสิเป็นอย่างไรตากฝนเด้อพี่น้อง ตากฝนแต่ว่าได้ห้อยเพิ่นนี่บ่สะดวกให้ข้อมูลแล้วล่ะมื้อนี้ผมมาถ่ายบรรยากาศให้เบิ่ง อ่ะนี่คือ ฝ้ายบนเขาคอกธรรมดาจะเต็มเลยพี่น้องแถวนี้จะเต็มเลยมื้อนี้บ่เต็มพี่น้องเนาะเนื่องจากฝนตกแล้วพี่น้องเนาะพ่อพันธุ์ก็มาหลบอยู่นี่ <laughs> พ่อพันธุ์กับฝนตกเนาะพ่อพันธุ์เนาะอ่ะพาพี่พาน้องลุยผมลุยได้พี่น้องเนาะแต่ว่าในห้อยบ่กล้าลุยน้ำผม เออบ่เป็นหยังอ่ะ โอ้ ควายหน่อยผู้ใดเนาะมาตากฝนมาผูกไว้พี่น้องเนาะเพิ่นขายกันไปล่ะควายตัวน้อยๆก็ขายเด้อพี่น้องเนาะ ก็ผู้น้อยงามๆอ่ะ มาพี่น้องเนาะ มาเบิ่งพอเบี่ยวพอเบี่ยวเพิ่นมายืนคุยหรือเพิ่นได้ควายมา พอเบี่ยวมันแล้วบ่
มาแล้วครับ
สมาคือได้หลายได้ขายอันจักบาท
ขายอร่อยครับ
<laughs> โอ้พอเบี่ยวมาขายหล่มโอ้ยผู้ใดสนใจล่มอันละร้อยพี่น้องอันละร้อยบาทนำพอเบี่ยวเด้อพี่น้องมื้อนี้ฝนตกได้บรรยากาศ
มันล่มมันไม่ล่มยืนยืน
เออ <laughs> บ่แม่นล่มว่าซั่นยืน
ยืนยืน
ล่มล่ม <laughs> อ่ะหมานบ่หมานแล้วบ่พอเบี่ยว
โอ้ยขายตัวหนึ่งเลยเงินพันหนึ่งพอรอครับ
โอ้ใครอยู่ใครอยู่หมานแล้วคือมาแห้งเถอะ แห้งคักเนาะ
มัดมัดมือครับมือ
โอ้ยแต่ว่าก็ดีอย่างหนึงได้น้ำใส่เข้า
พายุลงไหมมา
อันผ้าสีแบบนี้มันอยากพอการอยู่แล้วครับ
โอ
มันบ่ตกแล้วอยู่ห้น้ามันตกอยู่ตลาดกล้วย
<laughs> อยู่หน้าเฮาเพิ่นบ่มีติโอ้อ่ามันขาดน้ำมาโดนหญ้าขึ้นโดนมื้อนี้มาท่วมหญ้าแล้วพี่น้องมาท่วมหญ้าแล้วฝนอ่ะ ผ้าเลาะผ้ายาง อัน
เฮ้ยมาวันค่อยบายมันค่อยมี
หืม
มื้อนี้ขายยากเนาะฝนตกขายยาก
ขายยากครับขายยาก
ขายยากมื้อนี้พี่น้องเนาะอ่ะย่างมาพี่น้องผมเอาตามที่ในห้อยเพิ่นสะดวกเด้อพี่น้องผู้ใดเพิ่นสะดวกผมก็สิพยายามเปิดในในช่วงฝนตกๆนี่ก็สิเปิดเด้อพี่น้องคันเพิ่นสะดวกเนาะพี่น้องเนาะอ่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นสะดวกจังใดเนาะพี่น้องเนาะอันนี้แม่แยกลูกบ่นี่อ้วนๆนี่ ของเฮาจักบาทครับนี่
แม่ลูกเจ็ดสิบค่ะอยาก้
โอ พี่น้อง ผมเห็นนอนอยู่นี่คือมางามแท้ว่าซั่นบัดใดตัวนี้แม่เพิ่นพี่น้อง
ค่ะ
ลูกสาวงามงามพี่น้องสุดยอดเลยมื้อนี้เพิ่นได้โอกาสนอนเพราะว่าเป็นอย่างบอกฝนตกมามันมีขี้ตม <laughs> มาซุมือบ่บ่ได้นอนเนาะลูกเนาะมื้อนี้ถือโอกาสนอนลูกงามลูกใหญ่พี่น้องนี่แม่เพิ่นอ่างลางเลยบ่แม่นท้องหรอบ่แม่เพิ่น
ช่องแล้วค่ะ
ท้องพร้อมพี่น้องอุ้ยสูงได้อยู่เกือบร้อยสี่เนาะ
ร้อยสี่บวก
เกือบ ร้อยสี่บวกเด้พี่น้องร้อยสี่บวก
เพิ่นมาวัดอยู่ค่ะเมื่อกี้นี่
อุ้ยมาเบิ่งอ่างเพิ่นพี่น้องป้าตัวท้องแล้วเด้พี่น้อง อ่างใหญ่เลยพี่น้องเนาะเป็นควายแม่พันธุ์ แต่ว่าลูกสาวการจ่ายลูกเพิ่นพี่น้องมาเบิ่งงามงาม ประมาณปีได้เนาะปีกว่า
บ่บ่ทันฮอดจ้ะบ่ทันฮอดบ่ทันฮอดจ้ะ
โอ้ยบ่ฮอด เฮ้ยพี่น้องมาคืองามแต่บ่ฮอดปี
ลูกช้างอุดรเพิ่น
เป็นลูกช้างอุดรเลยใหญ่
เพิ่นสร้างอยู่ค่ะ
อุ้ยพี่น้องให้ลูกดีครับลูกช้างอุดรช้างอุดรเปิดไว้เจ็ดสิบ
จ้ะเปิดไว้เจ็ดสิบค่ะต่อรองได้
เจ็ดสิบเด้อพี่น้องเด้อต่อรองได้สองตัวสามหัวใจในท้องเพิ่นใส่หยังไว้
อันอันนี้บ่ฮู้นำเลาค่ะเพราะว่าเฮาซื้อ้มาหาตัวมันก็ชุลมุนสิมาตลาดอยู่ค่ะก็เลย้ว่าเอาอันเนี้ยอันเลี้ยงสูสีกันไปโลด
โอ โอ อ่ะ เออโอ้สูสีกันไปเลยเจ็ดสิบเด้อพี่น้องสองตัวสามหัวใจแต่ว่าตัวนี้เด็ดละนอนอยู่นี่เด็ดแล้วลูกช้างอุดรเบิ่งหน้าตาตนโตเพิ่นพี่น้องเนาะอ่ะถ้าช้างอุดรเบิ่งบ่ยากเบิ่งหูเพิ่นพี่น้อง
จ้ะ
หูฟ้อนลำนี่ช้างอุดรแน่นอนเพิ่นว่าพี่น้องเนาะเอ้ามาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
จำเบอร์บ่ได้ลูกชายเปลี่ยนเบอร์ให้ใหม่มาจากกาฬสินธุ์จ้า
มาจากไสเหรอ กาฬสินธุ์ควายงามเพิ่นเสียดายเพิ่นบ่มีเบอร์โทร
จ้าเพิ่นเปลี่ยนเพิ่นเปลี่ยนซิมให้ใหม่ข้อยจำเบอร์บ่ได้
โอ้ยเสียดายเนาะ เพิ่นได้กำไรควายหลายเพิ่นซื้อโทรศัพท์ใหม่
บ่บ่ค่ะลูกลูกเปลี่ยนเป็นรายเดือนให้นะแม่จ้าเขาว่าโทรเปลืองเขาเลยเปลี่ยนเป็นรายเดือนให้
จื้อเบอร์บ่ได้ โอ้ อืม <laughs> คนโทรมาซื้อควายหลายเนาะ
พอได้โทรหาลูกหลาน
คนโทรมาซื้อควายเพิ่นหลายเพิ่นก็เลยเปลี่ยนโทรอุ้ยเสียดายพี่น้อง
บ่บ่บ่ค่ะบ่
เสียดายหลายเจ็ดหมื่น
ควายบ้านๆค่ะควายบ้านๆ
ควายบ้านๆแต่ว่างามเด้พี่น้อง บ่ธรรมดาลูกสาวงาม
ง่ายๆควายบ้านๆเลี้ยงบ้านๆ
โอ้ยพี่น้องท้องใหญ่ครับพี่น้องอ่างลางเขาเอิ้นว่าควายอ่างงามเนาะพุ่งสร้างอ่างทองคำจ่ายลูกดีควายแนวนี้พี่น้องเจ็ดหมื่นเพิ่นเปิดไว้เสียดายเพิ่นบ่มีเบอร์โทรเพิ่นมาจากกาฬสินธุ์เด้อพี่น้อง
จ้า
กาฬสินธุ์ควายงามเพิ่นพี่น้อง
จำเบอร์โทรบ่ได้
จำเบอร์โทรบ่ได้เสียดายเสียดายพุ่นน่ะเจ็ดหมื่นเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะพุ่นน่ะงามอีหลี
แม่อยู่บ้านปากทางลงบ้านหลวงค่ะ
อ่ะ มันหมานเด้อครับเด้อมันหมานขอบคุณหลายๆครับผมเสียดายเสียดายเพิ่นไม่มีเบอร์โทร อ่ะ พุ่นน่ะควายงามเพิ่นพี่น้องงามอีหลีเจ็ดหมื่นเพิ่นเปิดไว้เสียดายเพิ่นไม่มีเบอร์โทร พุ่นน่ะ อ่ะเบิ่งทางพี่พี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายฝนบ่ทันซาเด้อพี่น้องผมพาพี่พาน้องออกตาก เครื่องมือผมจักสิเป็นจังไดมื้อนี้พี่น้องต้องลุยต้องเสี่ยงเนาะพี่น้องเนาะอ่ะ มามาในห้อยเพิ่นก็ยืนยัดอยู่บางท่านบางท่านก็เข้าห่ม พ่อพรศักดิ์เป็นจังไดมื้อนี้โซชิเลกันว่ามันเป็นจังไดมื้อนี้มันเป็นจังไดว่าซั่นพ่อพรศักดิ์เพิ่นว่า เป็นจังไดพ่อพรศักดิ์มื้อนี้ พ่อได้ใส่ได้สอยฮือพ่อได้ใส่อยู่ว่าซั่นเพิ่นว่าพ่อพรศักดิ์หมานอยู่ว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> พูดอ่ะ
ตัวเดียวแล้วก็ได้แล้ว
อู้ย โอ้หลายกว่านั้นว่าท่านว่า
ตัวเดียวแล้วก็ได้แล้วสี่ห้าพัน
คนย่านพ่อหลายกันเดี๋ยว
เออ เออ
คนเก่งเขาบ่หลาย
เออ
พัฒนาตัวไปน้ำครับ
โอ้ย พ่อพรสัง อันนี้เลขาพ่อเสงนี่พี่น้อง
กินอยู่แล้วครับ
เออใส่แล้วเพิ่นไปใส่ล่ะ
ส่งกลับบ้านครับ
โอ้ย
อย่างเงินในมื่อหนึ่งเมียบ้านแล้วครับ
โอ้ย โอ้ป้าโทษพ่อเสงสบายแล้วไปพักอยู่บ้านแล้วเพิ่นว่าธรรมดาเพิ่นสิพักอยู่รถมื้อนี้ไปพักอยู่บ้านเพิ่นว่ามันหมานเด้อพ่อวันศักดิ์เด้อทักทายพ่อพรศักดิ์เลขาพ่อเสงเพิ่นพี่น้องเห็นควายงามอยู่ทางพี่พี่น้องเนาะเห็นควายงามอยู่ทางพี่ อ่ะเพิ่นสิสะดวกบ่เนาะทางพี่เป็นควายงามควายผู้งามพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ ได้จังไดมาครับผมมื้อนี้
ได้มาห้าตัวครับ
เหลือจักตัว
ขายหมดแล้วนี่ครับ
เฮ้อขายเบิดแล้วป้าสมาหมานแท้ขนาดฝนตกๆได้พี่น้องเพิ่นหมานครับขายไปจังไดคู่นี่
คู่นี้ขายสี่หมื่นครับ
ป้าดเพิ่นได้ขายดีครับพี่น้อง สี่หมื่น บาทแม่ได้เนาะนี่เนาะ
แม่นะอันลูกคู่
ลูกแม่ โอ้ลูกผู้ลูกผู้งามๆพี่น้องเพิ่นขายไปเบิดแล้วพี่น้องหมานคักมื้อนี้
คู่นั่นก็คู่แม่ลูกคู่นั่น
โอ้คู่นั่นก็ขาย
สามหมื่นครับ
สามหมื่น สี่หมื่น
คู่ทางคุณครับ
โอ้ทางพุ่นพี่น้องพุ่นแม่ลูกเพิ่นขายไปเวียดเบิดเนาะ ไปเวียดเบิดแล้วเด้อพี่น้องทางพี่อ้าวมันหมาเด้อขอบคุณหลายๆโคมนี่เท่าไหร่ซะนะ อ้าวยางเป็นยังไงวันนี้
ขายหมื่นเจ็ดแล้ว
ฝนตก
ฝนตกได้กี่ตัว
ได้ อะไรสามสิบกว่า
สามสิบกว่าป้าดหอยยางหอยยางได้สามสิบกว่าขนาดฝนตกได้นี่มันไม่เก่งแต่หอยยางสุดยอดสุดยอดอ่ะมันมาได้ยางเด้อ หอยยางจากเวียดนามเพื่อนพี่น้อง อ่ะ มาเบิ่งควายชุดนี้พี่น้องเนาะควายชุดนี้เพิ่นถือไว้นี่สิขายจังไดพี่น้องเนาะ อ่ะ ฝนเริ่มซาเลยพี่น้องเนาะอ่ะฝนฝนเริ่มซาแล้วมึงหันช่วงมึงหันมีแต่ยางกับยางพี่น้องเนาะบ่ได้ยังเพราะว่า อ่าฝนตกอ่ามื้อนี้สีผ้าออกเปิดราคาแล้วพี่น้องเนาะ อ่ะก็เปิดราคาแล้ว คนกับเขาโฮมพี่น้อง <laughs> คนซื้อคนขายกับเขาโฮมอ่ะยางมาทางพี่ ขายเบิดแล้วตัวนี้ ขายเบิดแล้วอุ้ยเพิ่นได้ขายเบิดฝนตกอยู่กับขายดีอยู่เนาะขายใส่ได้อยู่พอได้ขายพอได้ขายเพิ่นว่า เออ อ่ะ มามาทางพี่พี่น้องเนาะ อันนี้ควายเนื้อเพิ่นพี่น้องเนาะควายสายเนื้อสายเนื้อเขาขายจังไดนี่ เปิดไว้ เท่าไหร่ก่อน สองหมื่นหกพันห้าร้อยเป็นสายเนื้อพี่น้องบักใหญ่เฮาล่ะใหญ่ๆนี่ สามปลายตัวนี้สามปลายพี่น้องเนาะอันนี้คือสายเนื้อสามหมื่นสี่สองหมื่นห้า อันนี้คือสายเนื้อเพิ่นพี่น้องเพิ่นเปิดไว้เป็นราคาควายเนื้อเพิ่นพี่น้องมื้อนี้ในตลาดตลาดชมพูบุตรเฮาพี่น้องเนาะใส่ก่อน
เรียกกำลังดูเดือดพ่อ
เป็นหยัง
กำลังเดือดกันกับพ่อทั้งฝนตกทั้งได้ค่อยไปประเทศเขาครับ
โอ้
ได้สู้กันนังนวง
สู้กันหนักเลยเวียดกำลังสู้กันเพิ่นว่าดื้อดูเดือดเนาะโอ
สู่เงินทั้ง้สู่เวียดเลยครับบ่ได้ดอก
โอ้ ข้าเจ้าก็อยากได้ไป
ครับ
โอเค
ซ้ำสีขากันเลยครับแล้วเบิ้งเนี่ย
เออเนาะเสียงว่าสันเนาะ
ทั้งป้องสีทั้งยังสารพัด
โอ้ โอเค
ครับครับ
อ่ะเดี๋ยวอันกัน เพื่อนนั่นเดือดกันอยู่วันใดบอกในเด้อพระวันศักดิ์ <laughs> นี่เด้เพิ่นกำลังมา หอยพ่น
ไปมองไหนกันลุยกันมองกันแหละครับเบิ้งครับ
โอ
ทั้งฝน้ตกทั้งมันอยากได้กล้วยครับ
เนาะอ่ะห้อยพ่นก็อยากขาย
อันนี้ก็บ่ใส่เกียร์อีมูลเลยครับนี่สู้ตายครับ
ห้อย เสียเสียพ่นเสียพ่นก็บ่เหลือหอดเกิบบาดนี้ <laughs> โอ้ย บ่เหลือหอดเกิบเสียเสียพ่นเพิ่นว่า อ่ะเสียพ่นอยากได้สามหมื่นเท่าไหร่นะ
สองหมื่น
ว้ายสองหมื่นนะท่าน สองหมื่นนี่พี่น้อง
โอ้ยแปดพันอยู่
ให้เท่าไหร่ก่อน ให้แปด
หมื่นหกหมื่น
รู้ได้เท่าไหร่รู้ได้เท่าไหร่ใคร
รุดสามร้อย
ให้เท่าไหร่ให้เท่าไหร่
โอ้ยแปดพันยังขายบ่ได้อยู่ เข้าหาไป
สิบเก้านะบ่เดี๋ยวนี้โอ้ยแล้วบ่โหดแต่ควายตัวบักใหญ่
ถือมาเลยดูคนเรียนนี้ไปใช้บุรุษดิ
วันนี้ได้ถูกนะนี่ได้ถูกนะนี่วันนี้ให้เขาไปเสียพลบ่เหลือหอดตีนแล้วนั่น <laughs> เสียพล โอ้เดือดครับพี่น้องเดือดครับมื้อนี้เดือดเดือดอ่ะเท่าไหร่
โอ้ยแปดพันไปแล้วดิ
เออ มันใหญ่เนาะเสียพลเนาะมันบ่ตัวหน่อยเด้ อุ้ยควายตัวนี้บ่สองหมื่นพี่น้องบักใหญ่เลย ไม่ใช่ควายน้อยนะพี่น้องควายแม่บักใหญ่เอามาขออนุญาตเบอร์โทรเสียพลศูนย์เก้าสี่ หนึ่งเจ็ดห้า ศูนย์สี่ศูนย์หนึ่งควายใหญ่พี่น้องสองหมื่นเพิ่นเปิดไว้ เวียดมาตอมเพิ่นแล้วแต่ว่าเพิ่นบ่ทันขายมันมันบ่ได้หยังเนาะเสียพ่นเนาะมันถือโพดเพิ่นว่าอ่ะดีแล้วล่ะขอบคุณหลายๆมันหมาเด้อเสียพ่นเด้อให้ได้ขายไปไปไปง่วงง่วงง่วง ห้อยแสนหมานแล้วบ่เฮาหมานแล้วยังอยู่ พี่กำลังขายควายเพิ่นกำลังขายอยู่ อ่ะ อุ้ยมาเบิ่งห้อยห้อยคมจักบาทของเฮานี่ หมื่นห้า เท่าไหร่ เก้าสิบห้า อุ้ย พี่น้อง เก้าสิบห้าเพิ่นเปิดไว้แม่สาวหน่อยของห้อย อ่ะผลเพิ่นพี่น้องห้อยคมเพิ่นพี่น้องเนาะสูงเลยพี่น้องเป็นควายงามเพิ่นเพิ่นกำลังมาขายเวียดเวียดให้เท่าไหร่แล้ว กำลังกำลังให้โอ้เวียดกำลังให้เพิ่นเอามาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นไปก่อน ศูนย์หกห้า
ห้าเจ็ดศูนย์
ห้าเจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์แปดแปด
เจ็ดศูนย์แปดแปดอันนี้เก้าหานี่พี่น้องห้อยคมเพิ่นเปิดไว้พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้เป็นแม่สาวหน่อยงามอ่ะขอบคุณหลายๆหมาเด้อเสียคมเด้อ อ่ะมาเบิ่งจับจับลืมมูหลาตัวนี้จับลืมมูหลาตัวนี้ มูหลาเนาะ มูหลาเปิดไว้จังไดครับแม่สาว หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย เฮ้ย โอ้ยอีหลีบ่ โอ้ยแปดพื้นสิบห้าเอาแม่เขาคือบ่เอา ถือคักเนาะปาดพี่น้องควายสายต่างเพิ่นพี่น้องเนาะแปดสิบห้าซื่อๆเพิ่นว่าบ่ธรรมดาเด้นี่อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นไว้ ศูนย์แปดหก สองหนึ่งสี่ โอ้สองหกสี่ เจ็ดหนึ่งเก้าศูนย์พี่น้องควายแปดพันหาเด้พี่น้องตัวนี้เป็นควายสายต่างเด้พี่น้องเป็นควายแม่สาวเด้พี่น้องควายแม่สาวงามๆพี่น้องเนาะ บ่ธรรมดาเด้นี่เท่าไหร่ก่อน นี่น่ะป้าสมัยใหญ่แท้
แม่มันสูงร้อย
โอ้ยแม่สูงร้อยหกสิบผู้ใดอยากเอาควายใหญ่ไปเขาคอกเขาฟาร์มตัวนี้ตอบโจทย์ได้พี่น้องแปดสิบห้าเพิ่นเปิดไว้ ผมเสนอโอ้ย โอ้ยเป็นตาซื้อแห้งพี่น้อง คือปานน้ำ เปล่าโทรมาแปดสิบห้าเพิ่นเปิดไว้เป็นควายสายต่างแม่บักใหญ่ใหญ่อีหลีเลยนี่ตัวนี้
มีคนโทรหาตลอดแล้ว
โอ้บ่ โอเคเอามื้อนี้ล่ะสิได้ขายใหม่โอเคขอบคุณหลายๆแปดสิบห้าที่พี่น้องนี่เปล่าโทรมาเอาทบทวนเบอร์โทรอีก
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สองหกสี่
สองหกสี่
เจ็ดหนึ่งเก้าศูนย์
เจ็ดหนึ่งเก้าศูนย์เด้อพี่เปล่าโทรมาแน่ได้ขายคาเงียวล่ะมานคักแปดสิบห้าอ่ะโอเค
เมื่อเช้าก็ให้กับแม่สามหมื่นหก เมื่อเช้าก็ให้แม่มันด้วยสามหมื่นเอ็ดแม่กับลูก
ยิกล่ะพี่น้องเวียดยิกเวียดยิก ยิกดูเนื้อยิกดูหนังว่ามันหนาไหมเพิ่นว่าเด้อ่ะ อ่ะเพิ่นสิขายเท่าไหร่มาเบิ่งการต่อรองน้ำเพิ่นพี่น้องเนาะ
หกพันขาย
หกห้า
บอครับ
สองหกบ่นี่ สองหกห้า เพิ่นเพิ่นกำลังอยากได้นี่ตัวบักใหญ่เฮาเฮาอยากได้เท่าใดก่อน เฮาเฮาอยากได้เท่าใดก่อนนี่
เศร้าเก่าครับ
โอ้เศร้าเก่าสองหมื่นเก้าพันแม่บักใหญ่พี่น้องเป็นควายแม่พันธุ์บักใหญ่สองหมื่นเก้าพันเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะ <laughs> คันบ่ซื้อบ่ได้แน่นอนเพิ่นว่าโอเคเอ้ามาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นไว้ศูนย์แปดเจ็ด
หนึ่งหนึ่งสอง
หนึ่งหนึ่งสอง
เจ็ดสามแปดเจ็ด
เท่าไหร่ก่อน
เจ็ดสามแปด
เจ็ดสามแปดเจ็ดพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับผู้ใดขอบคุณหลายๆครับผมอ่ะ เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายควายตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงวะอ้าบ้านหนองแกตลาดชมพูบุตรจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องเนาะมื้อนี้ควายหลายแต่ว่าฝนมันตกพี่น้องเนาะ อ่ะ ฝนเศร้าแล้วผมก็เลยกั้งเพราะว่ามันเดะมันมันมืดพี่น้องเนาะถ้ากั้งห่มมันมืดอ่ะขอโทษขออภัยจักหน้อยเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งควายหน่อยงามๆอีกตัวหนึงพี่น้องเนาะ ขออนุญาตลูกของเฮาเปิดเจ้าบาท
ตัวนี้เปิดมือหนึ่งครับ
หมื่นหนึ่งหมื่นเดียวเลยพี่น้องแม่สาวงามๆอันนี้สวยเลยพี่น้องหน้าสวยเลยหนึ่งหมื่นซื่อๆต่อรองได้เพิ่นว่าพี่น้องเนาะต่อรองได้เชียงเชียงหูเอาไปเขาคอกเขาฟาร์มเอาไปเลี้ยงพี่น้องเนาะไปต่อยอด มานํกันอยู่บ่นั่น
แม่นครับ
ตัวเท่าใดน่ะ
ตัวนี้หมื่นสิบห้าร้อย
หมื่นสิบห้าร้อยตัวถัดไปเด้
ตัวทัดไปขายแล้วครับ
โอ้ขายไปแล้วหมื่นหมื่น
ตัวนี้หมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่งหมื่นห้าหมื่นสิบห้าร้อยเด้อพี่น้องสูสีกันตัวนั้นเนื้อหนังดีกว่าจังน้อยเอามาขออนุญาตเบอร์โทรลูก
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
หกเก้าศูนย์
หกเก้าศูนย์
ศูนย์สี่ห้าสาม
ศูนย์สี่ห้าสามผู้ใดอยากได้ควายไปเลี้ยงไปต่อยอดราคาเบาๆหมื่นหนึ่งซื่อๆก็หมื่นสิบห้าร้อยสองตัว โทรมาต่อรองลดได้จังหน่อยเพิ่นว่าขอบคุณหลายๆลูกมันมานครับผม บ้านสมหวังชาแนลภาพพี่พาน้องมารับชมบรรยากาศการซื้อการขายควายตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแกตลาดชมพูบุตรคลิปนี้เอาประมาณนี้ก่อนเอาเป็นน้องๆฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำเด้อพี่น้องๆขอให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลจะมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยร่ำรวยเบิดนี้เบิดสิน้ำกันสวัสดีครับ